สวัสดี FC แฟนคลับแฟนช่องทุกท่านทุกคนครับยินดีต้อนรับ ทุกท่านเข้าสู่ช่องพ่อไสวพารวยครับ FC ครับเมื่อนี้ก็มาตามแนวทางของปู่อ้วนดอนธาตุครับ FC ครับ งวดที่แล้วนะครับเนาะ แอดก็ได้ไปทายแผงโซลาร์เซลล์ให้ครับเนาะก็มี19ครับ FC ครับมี8 86 89 19นะครับเนาะ FC ครับก็เขา19อยู่แผงโซลาร์เซลล์ที่มีห้อยพญานาคขึ้นนะครับเด้อ FC ครับแล้วก็มาเลขขามเศียรของปู่กับพิษแต้มหนึ่งเนาะครับเนาะ FC ครับ แห่งว่าเลขขามเศียรพระเลขสูตรเพิ่นนะครับ FC ครับเพิ่นเฮ็ดเป็นขามเศียรเนาะครับเนาะ ก็แห่งว่า ผิดแต้มหนึ่งแต่ว่าเข่า2ตัวของปู่อยู่เด้อครับ FC ครับเป็นเลขอยู่แผง โซล่าเนาะครับเนาะหม่องที่ว่าเป็นห้อยพญานาคขึ้นนะครับ FC ครับ FC ก็ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเด้อทางช่องเป็นเพียงแค่แนวทางทางช่องเป็นเพียงแค่สื่อกลางเท่านั้นเนาะครับเนาะบ่ได้สนับสนุนให้เล่นการพนันนะครับเด้อ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลครับ FC ครับบัดนี้ก็สิพาเข้าไปหาปู่ไปฟังปู่ว่าเพิ่นนิมิตอีหยังให้ FC ตีความฝันเอานำเด้อครับเด้อ FC ครับ ตีความฝันเอานำเนาะครับเนาะว่าเพิ่นฝันอีหยังฟังคักๆเด้อครับเด้อฟังให้ละเอียดเด้อครับ FC ครับแล้วก็ตีไปพร้อมกันแต่ว่าส่วนแอดตีลงไปหันสิตรงกับใจ FC บ่หันไกลอีกแบบนึงเนาะครับเนาะฟังนำกันตีใส่พร้อมๆกัน FC ครับไปตามแอดเข้าไปครับ FC ครับครับการนมัสการปู่
เอาเจริญพรเจริญพร
ครับโอ้งวดเมื่อกี้นี่แห่งว่า เลขอยู่แผงหันเขาเนาะปู่เนาะ
อืม
19เขาเต็มๆเลยแต่ว่าเลขสูตรปู่พลาดไป
เอาเต็มเต็มเลย
แต้มหนึ่ง
สูตรแลบแต้มหนึ่งคือเก่า
ครับ
ปล่อย18กับออก19
ปล่อย18ออก19
<laughs> ปล่อย28ออก 19ออกปล่อย 29ออก 19
ครับ เออ เออเออ29 ออกหนึ่ง
มันจับเลข
เห็นว่าผิดแต้มเดียวเนาะปู่เนาะ
ผิด ผิดแต้มเดียวก็บ่หนีไกล
ครับ เอาบัดนี้
นี่
ปู่สิเอา สูตรคือก่อนมาปู่
เอาสูตรไปลองมึงอีกสักก่อน
ครับ นะ สูตร
เอาเลขสูตรไปลองมึงอีกก่อนคิดว่ามันสิถูกอยู่
ครับ
มันต้นปีเนาะ
ครับผมมันเพิ่งเข้าปีใหม่เนาะ
ก็ มันเข้าปีใหม่ก็ มันต้นปีก็เลย บ่กล้าเน้นคักปานใด
ครับ
มันก็เลยหลุยอีหลี
ครับ ปู่เขียนให้เบิ่งแหน่ปู่
เขียนตัวใดล่ะ
เขียนอันสูตรแล้วปู่
เขียนสูตร
ครับผม ครับอันนี้คือสูตรว่าปู่สิเริ่มเขียนนะครับเด้อ FC ครับ
90 1 2 3 4 5 6
ครับ
7 8
อืม
อันนี้คือสูตรขามเศียรพระ
ครับสูตรขามเศียร
เลขขามเศียร
อืม ว่าง่ายๆว่า เป็นลิมิตก็ว่าได้เนาะ
เป็นนิมิต
ครับสามเหลี่ยมนะครับสูตรสามเหลี่ยมว่าง่ายๆครับพี่ครับ บัดนี้จับคู่ด้วยครับเด้อ FC ครับ
มัน จับคู่ก็เอาคู่นี้
ครับ อืมโอ้สามตัว
เอาสามตัว
258ครับ
บางทีมันก็บ่เข้า
บางทีก็เข้าสองตัวบ่ปู
สองตัว
อืม
2 5 8
อืม อืม ครับ258สามตัวมาสองตัวเนาะปูเนาะ
สามตัวมาสองตัว
อืม
แล้วก็ เอาตัวนี้ลงมา
ดึงศูนย์ลงมาอีก
งวดนี้ เอาตัวนี้ลงมาใส่ตัวนี้
โอ้ ใส่เจ็ดบ่ปู
ใส่เกต
อืม
งวดก่อนมันเข่าอยู่
อืมครับผม ใส่เจ็ด
ตัวเดียวนี่เด้อ
ครับ จับคู่ไปเลยปูบัดนี้ จับคู่ไปก็เป็น
จับคู่ก็เป็น
ครับ
มันเป็น4 เกตเนาะ
ครับ
4 เกตมันก็เป็น
อืม อืม
70
อืมบัดนี้มาที่เป็น70
70
ครับ FC ครับจับคู่ได้70แต่ว่า FC มักตัวใดก็จับใส่ได้ครับเด้ออันนี้ปูจับให้นะครับเนาะ
อัน นี้อยากให้ลงในจักหน่อย
ครับอืม
บ่ว่ามันเคยลดแต้ม
โอ้
จะลงมาเป็นเลข4
โอ้สี่ อืม ครับ48อืม
เอาสามตัวคือเก่า
เออสามตัวคือ248 258 248โอ้
บ่หลายเอาซ้ำนี้ละ
บ่หลายครับ อืม
มันเปลียงเงิน
เอาบัดนี้ฝันได้ปูฝันจังได
พันว่าเด็กน้อยมาใส่บาตรให้
ฝันว่าเด็กน้อยมาใส่บาตรให้
เด็กน้อยก็ทั้งผู้เฒ่าทั้งเด็กน้อยล่ะว่า
ครับ
แต่ว่าเด็กน้อยมันก็เลยว่า
อืม
เอา หลายๆเนาะปู่ว่าซั่น
โอ้
มันว่า
เอาเต็มเต็มเอาได้หลาย
เอาหลายๆ
อืม เด็กน้อยใส่บาตรให้เนี่ย
เด็กน้อยใส่บาตร
ที่เป็นหยังล่ะปู่
ก็ มันคือว่าไปเอาเลขมา
ครับปู่เสี่ยงเลขตัวใดค่อยฝันจังซั่นครับ
ไปเอาเลขมาก็เสี่ยง
ครับ
เลข 3 37นั่นล่ะ537
537
537
ก็เลยมาฝันว่าเด็กน้อยมาใส่บาตรปู่
เด็กน้อยมาใส่บาตร
ปู่เขียนใส่นี่ไปยัง537ต่อตัวนี้ไปยัง537โอ้ปู่ไปเอาเลขตัวนี้มาล่ะครับปู่ก็เลยฝันจังซั่น
ไปเอาเลขตัวนี้มาเขียนไว้
อืม
มาเขียนไว้ 537เนาะ
ครับ ครับ อืม ครับเนาะ
แต่มันสิ คันเจ็ดบ่มามันก็สิมาสองตัวนี้
คันเจ็ดบ่มาก็สิมา
ได้
53
ตัวตั้งหน้านี้
อืม
แต่ก็มันเคยเป็น
ครับ มันตัวท้ายมันขึ้นมันลงบ่ปู่
ตัวท้ายมันอยากพลาด
โอ้ตัวท้ายมันอยากพลาด
คือจังงวดก่อนมันไปเอา
ครับ
มันแต่ว่ามันข้ามงวด
อืม
งวดไปเอาที่แรกมัน ได้ตัวนี้
อืม
ไปเอามองไปเอานะ
ครับ อืม
เนี่ยมันรวมหมู่
อืม
ได้ตัวนี้ นึกว่ามันสิออก
โอ้วันที่ออกกัน11มันไปออก19ซะ
มันออกตัวนี้
มันออก19ครับที่มันบ่ออกคู่แต่ว่าไปเอาได้3ตัว
ไปเอามาได้สามตัว
ครับ มันก็เลยได้เป็น9119ซะ ไปมองเก้านี่บ่ปู่มองไปเอานี่บ่
มองเก้านี่ล่ะ
อืม
แต่ว่าเลขมันขึ้นสองเที่ยนี่ขึ้นเที่ยสุดท้าย
อืม
ขึ้นเที่ยแรกนั่น มันขึ้นตัวนี้
อืม โอ้ขึ้นที่แรกเป็น503
503
ขึ้นที่สองนี่เป็น537
ขึ้นเที่ยสองคือเป็น537ก็เลยไปจุดธูป
อืม ครับ
อาจจะมาได้
ตัวตอนคือบ่ลงโหลดปู503ไหม
มันก็หลายตัว
ไอ้ FC เลือกเอาแล้วครับเพราะว่าที่แรกมันขึ้น50
มันหลายตัว
503เด้
มันหลายตัวย่านเสียเงินหลาย
มันเป็นเลขหลายตัววะติ โอ้มันก็เป็นตัวเดียวได้ละปูก็เป็น53ตัวเดียวได้ละตัดแล้วก็ได้
นี่ติ
เออ
โอ้
ฮะน่ะ
เอา นี่ตัวนี้ก็ได้ติ
ครับผมมันเป็นตัวเดียวกัน อืมFC มักกระจัดขัดกับผ่านนะครับเด้อปูเพิ่นให้แนวทางไป
อันนี้คือเลขสูตรเลขล็อกเลขขามเสียน
ครับ อืม ครับอืม
แต่มันก็บ่ใครพลาดดอกแต่มันของตะพลาด
ครับ
ปีใหม่
อันนี้เป็นเลขไปเอาจากภูมิมาบ่ปู
เอาอันนี้เอามาจากภูมิ
อืมครับ เลขเป็นออกมาจากภูมิ
ตัวนี้บอกให้ลด
ลดแต้ม
แต้ม
คือมันเป็น258ก็เลยลดลงเป็นเหลือ248
งวดก่อนมันเป็น
อืม
925แม่นบ่
ครับ
เนี่ยนี่
อืม
มันก็เป็น 925
อืม ครับ
บัดนี้มันออก519แม่นบ่
519โอ้ลดแต้มลงคือตัว
ลดแต้มลง
อืม มันเป็นเก้า
อยู่นี่มันก็มีลดอยู่แล้ว
ครับ อืม
ไฟนี่คันที่เอาลงมาล่างก็ พากันดึงลงมาก็ได้
อืม ครับผมเดี๋ยวเอามาใส่ว่าเถอะ
อยากเอามาใส่
คันบ่มัก47ว่าซั่นก็ เอามาใส่3มาใส่7มัน137 จังซั่นบ่ปู่
นี่ มันเดิมๆมันสิเป็นตัวนี้
ครับ เดิมๆเป็น14
เป็น14นี่
ครับ อืม อันนี้คือเลขสามเหลี่ยมครับพี่ครับ
เป็นเลขเขียนขามเสียนพระ
ครับ ขามเศียรพระเพิ่นเลยเอิ้นเลขขามเศียรพระ
บาดนี้มันก็เลย
อืม
ตัว เทิงเนี่ยมันลงมาล่าง
ครับ
ก็เลยสิดึงลงมาลองเบิ่ง
อืม
7กับ0
อ๋อ ครับผม อืม
ก็ดึงลงมาลองเบิ่ง
ครับ เพราะว่ามันพลาดมางวดหนึ่ง
มันพลาดงวดหนึ่ง
แล้วมันก็สิเข้าต่อเลยบัดนี้
ก็เข้าต่อ
คันสามงวดสี่งวดพลาดงวดหนึ่งสี่งวดที่ หามานี่เข้าต่อเลยบ่ปู่
เข้าต่อเลย
อืม ครับผม
มันพลาดอยู่เรื่อย
อืม มี 258กับ 248 70แล้วก็ฝันนี่คือเป็น537ครับอีซี่ครับ
มันสิ มันต้นปี
แล้วก็เลขที่เพิ่นไปเอามาเนาะครับว่า537 503นี่ ฝันว่าเด็กน้อยมาใส่บาตรให้ว่าซั่นครับอีซี่ครับ อืม ไปเสี่ยงฝันเบิ่งตัวนี้เนาะครับเนาะ FC ครับ
ไปเสี่ยงเบิ่ง
ครับ อืม
คันพิจารณาเบิ่งซะก่อน
ครับ อืม
บ่แม่นไปลูบต่ำบ่เด้
<laughs> เออ
มันบ่คือสำนักอื่น
ง่าย ครับ อันนี้
สิเอาเป็นเลขฝันเป็นตัวเอาเลขฝันเป็นใหญ่
ครับ เอาความฝันเนาะปู่เนาะอืม
ความฝันเป็นใหญ่แต่ว่ามัน
อืม
บางทีมันก็ได้
อืม แม่น
ก็บอกโยมเขาเจ้าอยู่ บางหันก็ให้ไปซื้อลอตเตอรี่5 6 5 4
อืม
5 4 6ให้ซื้อกลับซับกันเอาจั่งซั้น
ครับ มันออกสามตัวท้ายบ่ปู่
แล้ว มันก็ไปซื้อ564นำ
อืม อืม
เขาเจ้าไปซื้ออยู่แต่ว่ามันบ่ได้บ่มีลอตเตอรี่
โอ้ ครับผม
หาซื้อบ่ได้
อืม
มันก็เลยบ่ถูกมันออก 3ตัวท้าย
อืม ครับ เอาสามตัวท้ายแม่นอยู่ครับ อืม
มาตีช้างหั้นล่ะ
เออ
ผู้เขาเจ้าตี เขา
เอาครับ FC ครับก็ให้
ตามไปเรื่อยๆ
FC ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเด้อ ทางช่องเป็นเพียงแค่แนวทาง ทางช่องเป็นเพียงแค่สื่อกลางเท่านั้นครับ ปู่เพิ่นก็ให้แนวทางมานะครับเนาะ งวดที่แล้วก็เห็นว่าเลขอยู่แผง 19 เข้าเต็มๆครับ ไอ้ฮอยพญานาคขึ้นเนาะครับเนาะ เอา สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้ พ้อกันใหม่ในคลิปหน้า ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ สวัสดีงามครับ